นายโดนัลด์ทรัมป์ผู้สมัครเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เสนอแนวคิดให้เกาหลีใต้และญี่ปุ่นพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ได้เพื่อเป็นการป้องกันภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือค่ะขณะเดียวกันเกาหลีเหนือก็ทดสอบระบบยิงจรวดขนาดใหญ่แบบหลายลำกล้องเมื่อเร็วๆนี้ สำนักข่าวกลางเกาหลีเหนือเผยแพร่ภาพในคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือชมการซ้อมระบบยิงจรวดขนาดใหญ่แบบหลายลำกล้อง โดยสื่อเกาหลีใต้ระบุว่าเกาหลีเหนือทดสอบระบบยิงจรวดดังกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้ ห้า ลูกไปตกในทะเลด้านตะวันออกของเกาหลีเหนือ ซึ่งเป็นการยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้ครั้งที่ สาม ของเกาหลีเหนือในปีนี้ ด้านนายโดนัลด์ทรัมป์ผู้สมัครเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาประกาศว่าหากได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีจะอนุญาตให้เกาหลีใต้และญี่ปุ่นพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เพื่อป้องกันประเทศของตัวเองได้ท่ามกลางภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือค่ะ นอกจากนี้ยังมีแนวคิดที่จะถอนกำลังทหารอเมริกันประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นายที่ประจำการอยู่ในเกาหลีใต้และญี่ปุ่นซึ่งจะลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐบาลได้ปีละหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ